ไม่จะได้ทีละคนไงมันจะได้ไม่
อืม นึกว่าแพนี้เหลือมีสามเราสามห้องไม่ใช่ใช่ไหม
สองสามมี
อ๋อมีใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เพราะว่ามีรองเท้าอยู่
อืม
ไม่รู้ไปที่ไหนไม่กินเลย
เหรอ ตอนไหน
ตอน
ดึกๆเหรอ
เด็กแล้วมันหาที่ไปขึ้นหม้อกันไหม
อ๋อ
แล้วเมื่อคืนคนผู้หญิงเสียงดังเมื่อคืนบอกเขาไปแล้ว
ดูหมวกไปนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้ได้อยู่เนาะ
ไม่บอกหมด
ประมาณนี้ได้อยู่
ไม่ได้อยู่เนี่ย
ตะโกนไป
อ๋ออ๋อเมื่อคืนนี้ตอนที่พวกเราเข้าไปแล้วพี่เขาออกมานั่งกินใช่ไหม
เออ
ไม่ไม่
น้องเด็กเด็ก
เขาฝั่งนี้ฝั่ง
อ๋อเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
ไอ้ฝั่งนู้น
อ๋อเขาเขาจะได้ยินไหม
ไม่ยิ้มอยู่เขาเขาเขาก็ยิ้มฟังแล้ว
เหรอ เหรอ
มันคงเมา
เออ
มันก็ไม่ได้ดังอะไรมาก เด็กก็ไม่ได้พูดอะไรดัง หาดัง
เขาไม่มา
เขาไม่ได้
หรือว่าพวกเราเมา
เรียบร้อย
เรานี่แหละเมาเขาไม่ได้เมาเรานี่แหละเมา
มันเนี่ยเด็กเกรงใจอยู่ก็เปิดเพลงดังมันเบาเสียงเลย
ขอบคุณพี่จีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆอีกสิบนา
ที่ไหน
อ๋อห้านาทีตอนนี้ห้าสิบห้าแล้วค่ะ ตอนนี้ห้าสิบห้านาทีแล้วนะคะทุกคน ว้าววางหลุมดักพี่ด้วยไม่เห็นมัวแต่วิ่งขายของ <laughs> มีหลุมใช่ไหมพี่ ห้าสิบหกแล้วค่ะเก้านาทีทุกคนเก้านาทีลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้รอเข้าห้องน้ำ โชคดีแล้วพ่อเอาเอาเอาไอ้นี่มาไปซักเก็บไว้เนี่ย
เรานึกว่าของเราออกไปใช้
อันไหนคะ
เรานึกว่าของเราออกไปใช้
เหมือนกันเหรอ อ้าวเหรอ อันเนี้ย
เซเว่น แลกกับเซเว่น
แล้วแล้วตัวเองได้ให้เราไหม
ไม่ได้ให้แต่ว่าอยู่ในรถเรา
อันเนี้ยมันอยู่ที่สุภาที่บ้านเห็นน้องน้ำมันออกมากองไว้อ๋อ
อ๋ออยู่ที่รถเรา <laughs> แต่รถเราอืม
เหรอ เออแล้วทีนี้เด็กมันก็ไม่เก็บไปเราก็เลยไปซักมาไว้
อืม ไอ้เส้นนี้เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำแม่กลอง
อ๋อ
ลงไปปุ๊บ
แม่น้ำแควน้อยเหรอ
เออเนี่ยมันเป็นแม่กลองแล้วมาถึงมันเป็นแม่กลอง
อืม อ๋อ
ไหลลงทะเลเลยทีนี้
แม่น้ำแควน้อยนะทุกคนเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่กลองนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณคุณเอ็มค่ะขอบคุณเสี่ยวอนค่ะห้าสิบหกนาทีแล้วนะคะทุกคนอีกเก้านาทีนะคะอยู่ด้วยกันอีกเก้านาทีเนาะ
เออน้องไม่แบบ ว่า
สิบสองท่านกับยี่สิบสี่ไลค์นะคะขอบคุณมากๆ
เนี่ยเรื่องนี้เราก็เลยไม่ได้ติดมา
อย่าง
ว่าเดี๋ยว ไหลลงทะเลผ่านอัมพวาเรียบร้อย
อย่างต้องติดมาทุกครั้งเพราะอะไรว่าเราเป็นสวเข้าใจไหม
ผ่านน้ำน้ำเนี่ยนะถึงน้ำมาวาลงทะเลแม่กลองเลยใช่ไหม
อืม นี่ไงลงทะเลแม่กลองไล่ไล่ดู
เหรอ อ๋อ
ผ่านอัมพวาผ่านอะไร
ก็จะไปเป็นแม่น้ำแม่กลอง
อืมไม่แม่กลอง แต่น้อย
อันนี้แค่น้อยไง
แควน้อย
นั่นแหละ ก็ไปถึงนู่นก็กลายเป็นแม่กลอง
เหมือนว่าปิงวังยมนาถรวมกันก็เป็นเจ้าพระยา
เจ้าพระยา
อันนี้มันเขื่อนมันปล่อยมาเราอยู่ใต้เขื่อนนี้
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเรามาจากทางนู้นเราถึงเขื่อนก่อนเนาะเวลาเรามาเนาะ เวลาเรามามันเราถึงเขื่อนก่อน ที่เห็นทางเข้าเขื่อน
เขื่อนอะไร
เขื่อนพระจุฬาลงกรณ์ปล่อยมา
แต่ยังไม่ถึง
เราผ่านมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
เขื่อนถึงเขื่อนก่อน
ไม่ไม่เขื่อนอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันปล่อยมา
ไม่เรามาเรามาจากทางนู้นไม่ใช่เหรอ
น้ำมันคดเคี้ยวมันไม่ตรงเลย
พี่ช้างแดงขอบคุณมาก
ดูในแมปเนี่ย
แม่ดุดสวัสดีค่ะแม่ดุดขอบคุณแม่ดุดนะคะ
เขื่อน สันเขื่อนปล่อยลงมาเป็นเส้นนี้เลย
ขอบคุณแม่ดุษณีค่ะ ขอบคุณคุณเทียนหอมนะคะขอบคุณมาก
เราอาบน้ำก่อน เราคิวห้องน้ำ
อ่านี่ก็พี่น้องเดี๋ยวเราอัดคนสุดท้าย
เออ
เกตอาบเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็
อันนี้มันน่า
อืม
เกงเปียก
เอาเบรกเกอร์ขึ้นด้วยนะ
ขายาวแล้วเกงเปียกเลย
เพราะว่า ไม่อยาก
ขามัน
เปิดค้างให้ไฟมันแช่
กองมันเปียก ข้าวดีมากใช่ไม่
อ่า เป็นที่
ไม่ใช่ได้ยืนเป็นท่าแบบทิ้งทิ้ง
ไอ้เตานั้นยังไม่ล้างอยู่วะ
ใส่สบาย ตอนไหนคะ
ตู้อบ ข้างล่าง
<chuckles>
ไม่มีสบู่ไม่ไม่มีแฟบไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่เอาทิชชู่เช็ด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 เอา
โอ้โห
นิดหน่อยค่ะ
มันเป็นม้วนอ่ะ
ไม่หรอกเราไม่ได้คว่ำไว้ใช่ไหม
ขึ้นไม่แฟบอยู่นะ
ถ้าคว่ำให้มันออกก่อน อืม
ใครเขาเรื่องของพระเจ้าอยู่ที่คือ
ห้องน้ำเข้าได้ปกติใช่ไหม
รองเท้าเห็นป่ะ
นี่ไงคะหนูบอกเขาถึงแล้วเขาถึงจะจับได้รองเท้าผู้ชายเอาไว้พี่เออ
ขอบคุณสิบสามท่านกับยี่สิบสี่ไลค์ค่ะขอบคุณนะคะห้าสิบเก้านาทีแล้วค่ะทุกคนอีกหกนาทีนะคะ
ผู้ชายไม่เข้าเลยเออ
พี่ๆเพื่อนเพื่อนท่านไหนก็เอ่อเข้ามานานแล้วก็ออกไปทำธุระได้เลยเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมาก
มีกาแฟอะไรไหมพี่
ๆเราไม่ได้ไลฟ์น่าจะนานมากแล้วเนาะถึงสิบวันไหมคะทุกคน
ไม่เอาเดี๋ยวหนูเอาน้ำร้อนหนูเข้าได้เลย
ถึงสิบวันไหมที่ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอะค่ะ
นะ
เชิญค่ะพี่
ผมก็ทิ้งไว้หลบน้ำอีกเรื่องนึง
มีหมอกจางๆให้เห็นอยู่นะทุกคน
ลื่นลื่นกลับไปกลับมาลื่นหลบน้ำอีกเลย เดี๋ยวลงไปเอานะลงลงลง